ค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เราก็มาอัปเดตรถไถเดินตามแปลงมาเป็นแบบนั่งขับอีกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เช้านี้ทางลูกค้ากาฬสินธุ์ก็ได้นำรถมาให้อีกรายหนึ่งค่ะ ค่ะ เครื่องก็เป็น 9.5 แรงค่ะพี่น้อง หางเป็นของอันบิ๊กจิ๋วค่ะพี่น้อง บิ๊กจิ๋ว 88 ค่ะพี่น้องค่ะ คันนี้เพิ่นก็สิเปลี่ยนล้อใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาล้อยางค่ะ ข้างหน้าก็สิเป็นล้อยางเป็นรถไถค่ะพี่น้องค่ะ จัดให้เพิ่นอย่างสวยงามเลยค่ะ ตอนนี้เฮาก็ค้างออเดอร์ลูกค้าอยู่ห้าคันค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณเนาะค่ะ ที่ไว้วางใจช่างคิดเฮ็ดรถไถเดินตามค่ะ ช่วงนี้ลูกค้าก็เข้ามาต่อเนื่องเลยค่ะตอนนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเข็นเข้าไปไว้ข้างในแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ช่างคิดก็เฮ็ดงานอยู่ข้างหลังค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ